นึ่งสองสามครับ
ครับผม
วันนี้เป็นไงครับ ก็
ก็
ผิดหวังไหม
น้องก็ยังนิดหน่อยครับ แต่ผมเข้าใจอยู่ว่าการกลับมาครั้งแรกก็ อาจจะมีผิดพลาดบ้าง
อืม
นะ ก็ให้เวลาน้องหน่อย ครับผม
ก็ ก็คือเดี๋ยวต้องรอเขาว่าจะสรุปยังไงว่าเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นไฟต์แรกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คู่ชกเขาก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันด้วยนะมวยรอบร้อยสี่
ใช่ครับเรามาเสียบเรามาแทนครับผม เรามาแทนด้วย
แล้วเท่าที่เห็นดูแล้วเอ่อน้องบอลแสงมณีนี่เป็นไงต้องปรับปรุงหรืออะไรยังไงบ้างครับ
ก็น้องอาจจะลงมาหนึ่งสามห้า
อืม
นะครับร้อยสามสิบห้าอาจจะลงมาอีก
อืม
แต่ตอนนี้ถ้าจดไม่รอบก็ต้องเอาตัวนี้ก่อนครับ ต้องดูว่าทาง
อืม
อาร์ ดับเบิลยู บี เอส เขาว่ายังไงครับ
อืม
ต้องรอดูผู้จัดครับ
แต่ว่าในส่วนของเราก็ยังไม่ท้อถอยเนาะก็ยังสู้ต่อไปนะ
ครับผม สู้ต่อไปครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็ อยากให้พูดถึง อ่า กิจการร้านอาหารเป็นไงครับจะฝากแฟนมวยอะไรยังไงบ้าง
ก็ ครับ ก็ฝากถึงนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ทาง เอฟ ซี ทางศึกสายมวยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับที่สุขใดในเล่านะครับ เราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกา ครับผม สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ที่อยู่ที่ถนนกาลปะพฤกษ์ครับ บางแคครับผม
ครับผมก็เอ่อ
ครับผม ขอบคุณครับ
เอ่ออะไรนะ คอนเสิร์ตเมื่อไหร่
คอนเสิร์ตเสกโลโซวันศุกร์นี้ครับ ศุกร์ที่สิบหก
ที่หกนะ
ใช่ครับ
เอ่อก็ขอเชิญชวนนะพี่น้องแฟนมวยด้วยคนในวงการครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ เจอกันครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ